เคยมีใครสักคนได้บอกฉันมา ว่าเวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ถือมันอยู่อย่างนั้น และบีบมันไว้ บีบให้แรงจนสุดแรง ให้มือทั้งมือมันเริ่มสั่นใครคนนั้น ยิ้มไม่ชัด ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดตัวเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ หากเธอไม่รักมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ใครมาทำกับเธอให้เจ็บหัวใจ ก็แค่ให้ก้อนหินก้อนนั้นที่เธอรับมา เพียงเธอจับมันโยนให้ไกลสายตา หรือเธอปรารถนาจะเก็บมันไว้ หากยังยอมยังแบกไป หัวใจของเธอก็ต้องสั่นหากยังทำตัวแบบนั้น ถามว่าปวดใจใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดตัวเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ หากเธอไม่รักมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ เธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดตัวเอง ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ หากเธอไม่รักมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับไปเอง ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอ รับไว้ ขอบคุณครับ อืมพี่จีนว่าผ่านไหมครับผ่านไหมพี่จีนเคยร้องเพลงนี้ในคอนเสิร์ตใหญ่นี่ นี่เป็นไงเมื่อกี้ผ่านไหมไม่ <laughs> อยู่ที่นี่แหละ <laughs> ก็เพลงนี้เนี่ย เป็นเพลงที่ผมฟังจริงๆนะครับเวลาเวลามีเรื่องอะไรอะไรเงี้ยบางทีมันก็ทำให้เราคิดว่าเออมันเป็นเพราะว่าเราคิดมากกับมันไปเองหรือเปล่าเพราะถ้าเราแบบคือถ้าเรามองให้มันเป็นสิ่งที่ที่ง่ายกว่านี้เราสามารถมองให้มันผ่านไปได้แล้วเราก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหานะครับไม่ว่าจะเรื่องไหนๆก็ตามทีนะฮะก็เป็นเพลงที่ช่วยนัดได้เยอะแล้วก็คิดว่าถ้าใครหลายๆคนฟังเนี่ยก็คงจะเป็นเพลงที่ทุกทุกคนชอบเหมือนกัน นะครับผม ถ่ายละครมา อะไรนะครับ โอ้ยอย่าตีกันครับอย่าตีกัน เลือกฟังไม่ถูกแล้วอะไรนะ อะไรนะ อ่านอ่านข่าวหรือเปล่าอ่านข่าวหรือเปล่า อะไรนะ love scene กับพี่จีน
อย่าอย่าพูดคำนี้เวลาพี่อยู่ที่นี่
เดี๋ยวของขึ้น น่ากลัวจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ ก็วันนี้นะครับมวยป่วนกวนล่าฝันปิดกล้องแล้ว ปิดกล้องไม่ได้แปลว่าจะ on air อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ สิบสี่ เหรอเนี่ยอยากรู้ สิบสี่ครับ บ่ายโมงวันอาทิตย์ แล้ววันนั้นเลี้ยงลูกกันอยู่หรือเปล่า อยู่บ้านกันอยู่ไหม ผมไปลูกไปเรียนพิเศษครับส่งเรียกไปรู้ ครับผมก็วันนี้ปิดกล้องไปแล้ว ก็วันนี้บรรยากาศการถ่ายทำเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วมากเพราะว่าเขารู้ว่าน้องไม้มีงานต่อ เขาก็เลย เขาก็เลยแบบว่าเก็บน้องไม้ก่อนเนี่ยตอนนี้เพื่อนๆยังยังยังอยู่เลยนะ น้องไม้เนี่ยรอดนะ มาตายตรงนี้แทน ไม่ใช่นะครับผมเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า <coughs> เพลงต่อไปเนี่ย <coughs> เดี๋ยวกินน้ำโอเคกินน้ำก่อน จะบอกว่าแค่เอาปากงับหลอดไว้เฉยๆ ดื่มจริงแล้ว ดื่มแล้ว เพลงต่อไป อ๋อเอ๊ะ เอ๊ะอ๋อ <laughs> เดี๋ยวสิงงเป็นคนเป็นคนเอ่อเรียงเพลงเองเขียนสคริปต์เองนะฮะ เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงซึ้งๆเพลงหนึ่งนะครับ ที่อยากให้ทุกคนได้ฟังทุกคนก็คงเคยฟังกันแล้วล่ะความจริงเพลงนี้เพราะว่าก็แบบติดหูอยู่นะครับผม เพลงเพลงนี้เนี่ยผม เวลาที่เราคิดถึงใครมากๆเนี่ยมันก็เป็นเพลงที่โดนเราเหมือนกันนะ แล้วก็ในทุกๆครั้ง <coughs> ไปคิดถึงใครเขาอีกล่ะเนี่ย อ๋อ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  คือว่าคือตอนแรกเนี่ยพอคือเริ่มจากอ่ะเริ่มจากชอบเพลงก่อนแล้วก็จะเอามาร้องที่นี่ใช่ไหมครับก็เลยฟังดูว่าเออตอนเราฟังอ่ะเราคิดถึงใครเพราะว่ามันจะได้แบบรู้สึกแบบอารมณ์ร่วมอะไรเงี้ยครับ พอฟังแล้วเนี่ยภาพภาพ ให้ทายว่าภาพวันคืนตอนไหนที่มันกลับมาตอนนั้นที่ผมฟังเพลง ผมเห็นหน้าพี่พริ้งเบียร์แท็บหลายๆคน ใช่ ผมคิดถึงเพื่อนๆ เอ เอฟ ห้า ทุกๆคนนะครับคือเห็นเป็นภาพเลยอะตอนเราเรียน acting กันเป็นยังไงตอนนี้เราไม่ได้อยู่ใกล้กันแบบวันนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับก็อยากที่จะมอบเพลงนี้นะครับให้กับกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่ผมคิดถึงมากที่สุดครับผมไปฟังกันเลยครับ